การไม่วางแผนในการเทรด Forex เปรียบเสมือนการเดินเรือออกสู่ทะเลกว้างโดยไม่มีแผนที่และเข็มทิศ ผลลัพธ์ที่ตามมามักจะนำไปสู่หายนะทางการเงินได้ง่ายๆ นี่คือผลกระทบหลักๆ ของการไม่วางแผนในการเทรด Forex หนึ่ง. การตัดสินใจด้วยอารมณ์ Emotional Trading ความกลัวและโลภเข้าครอบงำ เมื่อไม่มีแผนชัดเจนเทรดเดอร์มักจะตัดสินใจตามอารมณ์ เช่นกลัวตกรถ FOMO จึงรีบเข้าเทรดโดยไม่วิเคราะห์ หรือเมื่อเห็นกำไรเล็กน้อยก็รีบปิดทำกำไรเพราะกลัวเสียคืน หรือเมื่อขาดทุนก็พยายามเทรดแก้แค้น Revenge Trading ทำให้ขาดทุนหนักขึ้นไปอีก ไม่มีจุดเข้าออกที่ชัดเจน เข้าเทรดเพราะ รู้สึกว่าราคาจะขึ้นหรือลงและปิดออเดอร์เพราะ รู้สึกว่าควรปิดซึ่งนำไปสู่ความไม่แน่นอนและผลลัพธ์ที่ไม่สอดคล้องกัน สอง. การบริหารความเสี่ยงที่ไร้ประสิทธิภาพ Ineffective Risk Management ไม่มี Stop Loss หรือ Take Profit การไม่กำหนดจุดตัดขาดทุน Stop Loss ทำให้การขาดทุนบานปลายได้ไม่จำกัด และการไม่กำหนดจุดทำกำไร Take Profit ทำให้พลาดโอกาสในการล็อกกำไรหรือปล่อยให้กำไรที่ได้มาเปลี่ยนเป็นขาดทุน Over Lot การใช้ขนาดการเทรดที่ใหญ่เกินไป เทรดด้วยขนาดล็อตที่ใหญ่เกินกว่าที่เงินทุนจะรับไหว ทำให้พอร์ตมีโอกาสถูกล้าง Margin Call Stop Out ได้อย่างรวดเร็วจากการเคลื่อนไหวของราคาเพียงเล็กน้อย ไม่ทราบ Risk Reward Ratio ไม่มีการคำนวณอัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทน ทำให้ไม่รู้ว่าการเทรดนั้นคุ้มค่าที่จะเสี่ยงหรือไม่ สาม. ผลลัพธ์ที่ไม่สอดคล้องกัน Inconsistent Result ไม่มีกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้ว การเทรดแบบไร้ทิศทางทำให้ไม่สามารถสร้างผลกำไรที่สม่ำเสมอได้ บางครั้งอาจโชคดีได้กำไร แต่ส่วนใหญ่จะขาดทุน ไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ เมื่อไม่มีแผนการเทรด ไม่มีบันทึกการเทรดที่ชัดเจน ก็จะไม่สามารถทบทวนและวิเคราะห์ได้ว่าข้อผิดพลาดเกิดขึ้นที่จุดใด และจะปรับปรุงได้อย่างไร สี่. ความเครียดและหมดไฟ Stress and Burnout ความไม่แน่นอนสูง การเทรดโดยไม่มีแผนทำให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวลสูงตลอดเวลา เพราะทุกการตัดสินใจคือการเดา เหนื่อยล้าทางจิตใจ การเทรดด้วยอารมณ์และการเผชิญกับการขาดทุนบ่อยครั้งจะทำให้หมดกำลังใจและอาจเลิกเทรดไปในที่สุด ห้า. การล้างพอร์ตหรือขาดทุนมหาศาล Account blown or significant losses นี่คือผลลัพธ์ที่รุนแรงที่สุดและมักเกิดขึ้นบ่อยที่สุดเมื่อไม่มีการวางแผนที่ดี เงินทุนที่ลงทุนไปอาจหมดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่สามารถเทรดต่อไปได้อีก สรุป การวางแผนการเทรดไม่ใช่แค่การมีกลยุทธ์เข้าออก แต่ยังรวมถึงการบริหารความเสี่ยง การจัดการเงินทุนและการควบคุมจิตใจด้วยการไม่วางแผนจึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับการเทรด Forex อย่างมหาศาล และลดโอกาสในการอยู่รอดในตลาดนี้ในระยะยาว